MIXNERAL for Pet ผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่น ผลิตจากธรรมชาติ 100% MIXNERAL for Pet ผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว กระต่าย ชูการ์ไรเดอร์ นก หนู งู เต่า ไก่สวยงาม และสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ใช้สลายกลิ่นฉี่กลิ่นอึ และกลิ่นสาบสัตว์เลี้ยง ใช้อาบน้ำสัตว์เลี้ยงเพื่อกำจัดกลิ่นสาบ ใช้แช่ผ้ารองนอนสัตว์เลี้ยงเพื่อสลายกลิ่น ใช้ผสมน้ำถูบ้านเพื่อสลายกลิ่นฉี่กลิ่นอึ กลิ่นสาบสัตว์เลี้ยงที่ติดที่พื้นบ้าน ใช้ฉีดพ่นหรือล้างกรงสัตว์เลี้ยงเพื่อสลายกลิ่น ใช้ฉีดพ่นหรือโรยผสมทรายแมวเพื่อสลายกลิ่นฉี่กลิ่นอึ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวหรือฉีดพ่นที่ตัวสัตว์เลี้ยงเพื่อกำจัดกลิ่นสาบ ใช้ล้างถาดใส่อาหารและกระบะทรายแมวเพื่อกำจัดกลิ่นสาบ ผลิตภัณฑ์ของผมไม่มีกลิ่นครับ ใช้วิธีเข้าไปสลายกลิ่นเน่าเหม็น ไม่ใช่เพียงแค่เข้าไปกลบกลิ่นเหม็นเหมือนน้ำหอมทั่วๆไปครับ อัตราส่วนในการผสม MIXNERAL 1 กรัม หรือ 1/2 ช้อนชา ต่อน้ำ 1 ลิตร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการใช้น้ำ 5 ลิตร ก็ใช้ MIXNERAL 5 กรัมครับ โดยตัวผลิตภัณฑ์จะเข้าไปแยกโมเลกุลของก๊าซให้ออกจากกัน ทำให้กลิ่นเน่าเหม็นถูกสลายไป สามารถสั่งซื้อได้ 3 ช่องทาง ทาง Facebook Line หรือโทรสั่งก็ได้นะครับ